เกมที่ผ่านไปมองไงคะโค้ช
ก็เป็นเกมที่เราเล่นได้ยากมากนะครับ เพราะทางจีนเองเนี่ยก็
Serving error for Vietnam, their team captain, Tran Thi Thanh Thuy.
ถามว่า เป็นเด็กวัยรุ่นนะครับ แล้ว ก็มีพละกำลังนะครับ ส่วนวันนี้เราเองเนี่ยเกิดข้อผิดพลาดนะครับ ในเรื่องของการทำเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระบวนการที่จะทำให้ได้แต้ม และก็ป้องกันนะครับทำให้เรา
Service error.
ผิดพลาดไปในวันนี้ครับผม
มองเกมนัดชิงที่สาม ยังไงคะ
For Japan, Mizuki Tanaka.
ก็จริงๆแล้วนะครับชิงที่สามเนี่ยเราก็ต้องต้องดูว่าจะเจอใครนะครับ เพราะว่าก็คงหนักทุกทีมนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วร่างกายเราบอกตรงว่ามารายการนี้นะครับ ผมแจ้งแต่แรกแล้วว่าเราต้องการที่จะทำร่างกาย และก็เรื่องของประสิทธิภาพของทีมอาจจะลดลงนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องพยายามให้มากกว่านี้นะครับ อย่างวันนี้เนี่ยเล่นได้ก็จริงแต่ว่าไม่ไม่ได้สมบูรณ์มากนะครับ ก็เป็นสิ่งที่เราต้องนำมาปรับปรุงนะครับ
Yuki Nishikawa.
ส่วนพรุ่งนี้จะเจอใครเนี่ยเราก็พยายามทำให้เต็มที่นะครับ ในเรื่องของไม่ว่าจะเจอ เวียดนามเอง
The score two serving one.
หรือญี่ปุ่นเองนะครับ เราจะทำให้เต็มที่ครับผม